สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีรเกียรติ อยู่บัว จะมาทำการบ้านการเขียนโปรแกรมโดยการเดินของเวลานะครับ ก็จะมีรูปแบบอย่างอื่นไปด้วยครับ อย่างแรกเราก็ทำการกด sharp include เป็นธรรมดาที่เราเคยกดกัน แล้วก็เพิ่ม sharp include window ไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่คำสั่ง main หลังจากนั้นก็ใส่คำสั่ง int เพราะว่าตัวเลขที่ออกมานั้นมันไม่ใช่เป็นค่าที่ละเอียด เราเลยต้องใช้คำสั่ง int ครับ แล้วเราก็ใส่ค่านะครับ s คือวินาที m คือนาที แล้วก็ h คือชั่วโมงครับ แล้ว
กดอันตีแล้วยังไม่ไป
ก็ใช้คำสั่งไว้นะครับคำสั่งไว้คือคำสั่งที่ใช้ทำซ้ำเวลาเรารันแล้วมันก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ
แบบนี้ละ
ต่อไปนะครับก็คือใช้คำสั่ง if นะครับ if ก็คือให้ใส่ s ไปคือให้เคลื่อนที่ครั้งละ5นาทีครั้งละ5วินาทีนะคำสั่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไป10 5 10 5 20ไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาที่เราที่กำหนดไว้นะครับ ต่อไปก็ s บวกนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มเวลาไปทีเรื่อยๆนะครับ ส่วน sleep นี่ก็คือการ sleep นะครับ ก็คือการใช้คำสั่งแบบเวลานะครับ ซึ่งไว้สำหรับแทนกับ Windows นะครับ ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ จนถึง 59 นะครับ พอถึง 59 แล้วมันจะรันเป็น 60 นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง else นะครับ else เราก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตัวเป็นนี้ให้เป็นตัว s เหมือนกันครับ เพราะว่าเราใช้คำสั่ง s มานะครับ เพราะว่าเวลารันมันจะได้ไม่ทำผิดนะครับ แล้วเราก็ทำมาจนถึง 59 เหมือนอันเมื่อกี้นะครับ เพื่อว่ามันจะรันเป็น 60 นะทำเป็น 60 ก็คือเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะไม่ขึ้นเป็นเลข 60 จะขึ้นเป็นเลขเป็น 1 ชั่วโมง แล้วก็รันมาเลยนะครับทำมาเรื่อยๆจนถึง sleep นะครับ sleep เรากำหนดค่าให้เป็น 1 เพราะว่ามันจะได้เป็นเวลาที่เร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้
เอาดิสัตว์เอาดิ
เวลาที่ให้มันเดินช้าลง เราก็
ทำ
ใส่ 000 ไปแล้วแต่เวลาที่เราจะกำหนดครับ
มาดิ
แต่เราใส่1เพื่อว่าที่ให้มันเร็วขึ้นในการที่จะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ
เด็กที่ไหนครับ
แล้วเราก็รันมาเลยจนถึง if นะครับ if เราให้เป็น 24 เวลาชั่วโมงนะครับ เราก็ให้ h เท่ากับ0นะครับ เราก็เริ่มทำการรันเลยครับ ครับ รันนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อจะในการทำการเซฟไปด้วยนะครับมีเซฟในตัวนะครับหรือไม่ก็กด F9 ก็ได้ครับ แต่เราจะทำตรงนี้ F9 ครับ เพื่อจะทำให้อาจารย์ไม่งงนะครับ ผมไม่อยากให้อาจารย์งงเพราะเราก็เลยทำนี้ครับเป็นการส่งอาจารย์ให้ที่ดีนะครับ เราก็เลยทำการรันครับรันปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ รอจนกว่าจะถึงชั่วโมงนะครับ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ถึงชั่วโมง ผมก็ต้องรอไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เราจะมารอกันนะครับ
ว่า เรา
ขอให้เขาตาครับ โอ้ใช่ไหม นี่ของผมนะ ไอ้โบนี่ต้องโกมาตัว เนี่ย โกโก ไม่คู่เหรอ
ที่จะผ่าน
ไม่ได้เล่นคู่หรือเล่นไม่ได้ดีเลย ไม่พูดเอา ก็ใกล้จะครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ แป๊บนึงครับ นี่คือเราทำให้เวลามันเดินเร็วขึ้นนะครับโดยการใช้ ให้ตัว sleep ตัวนี้ให้มันเป็น1นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ sleep เพิ่มมาอีกมันก็จะเดินช้า แล้วแต่เวลาที่เราจะกำหนดนะครับ โอเคครับ นี่ก็ครบ1นี่ครับ นี่ครับ ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็กลายเป็น1นะครับ โอเคครับ ขอจบการทำรายงานภาษา C เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ